รู้แค่นี้หยุดปัญหาซีลยางแตกที่อุณหภูมิต่ำ คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะ สั่งซื้อซีลยางมาซึ่งผู้จำหน่ายก็แจ้งว่าสามารถนำไปใช้งานที่อุณหภูมิต่ำติดลบได้ แต่เมื่อนำไปใช้งานได้ไม่ถึง สอง เดือน เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่พูดกันไว้นี่นา ซีลยางเกิดการแตกและเสื่อมสภาพ ส่งผลกระทบต่อการทำงานและต้นทุนการผลิต ต้องซื้อมาเปลี่ยนกันบ่อยๆ แล้วคุณจะต้องทนอยู่กับปัญหาเหล่านี้อีกนานแค่ไหนคะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณรู้สิ่งนี้สามารถหยุดปัญหาซีลยางแตกที่อุณหภูมิต่ำได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง นั่นก็คือการเลือกชนิดของยางค่ะ เนื่องจากซีลยางแต่ละชนิดมีความสามารถในการทนความเย็นหรือการทนอุณหภูมิติดลบที่ระดับแตกต่างกันดังนี้ ซึ่งยางที่นิยมนำมาใช้งานที่อุณหภูมิต่ำติดลบมากที่สุดนั่นก็คือยางซิลิโคนค่ะ เนื่องจากยางซิลิโคนมีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องของช่วงอุณหภูมิการใช้งานที่กว้าง สามารถทนความร้อนสูงอีกทั้งยังสามารถทนอุณหภูมิต่ำติดลบได้ ยางซิลิโคนที่เรานิยมนำมาใช้งานกันก็มี สอง ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือยางซิลิโคนเกรด คิว เอส สามารถทนความเย็นต่ำสุดถึงลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียส และยางซิลิโคนเกรด คิว แอล สามารถทนความเย็นได้ลบต่ำสุดถึงลบหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส สามารถนำมาผลิตซีลยางได้หลากหลายหน้าตัดและสีสันให้คุณเลือกใช้งาน อาทิเช่นซีลยาง E-Profile ซีลยาง P-Profile ซีลยางสี่เหลี่ยม หรือแม้แต่ซีลยางกลมตัน หยุดปัญหาซีลยางแตกที่อุณหภูมิต่ำได้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆ แค่เพียงเลือกใช้ซีลยางให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำติดลบ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official Account at PTIGLOBAL หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เราพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วย พี ไทยกรุ๊ป Marketing Engineer